ครับก็กลับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็ชกกันที่เวทีมวยรังสิตนะครับถ่ายทอดสดทางช่องทูยี่สิบสี่เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอฝากพักยกไว้ด้วยนะครับพักยกสองสี่เล่นง่ายจ่ายจริงออกตัวได้เล่นขั้นต่ำเพียงสิบบาทเท่านั้นนะครับแอดไลน์มาได้เลย แอท พี เค สองสี่ นะครับย้ำว่าเข้ากลุ่มฟรีมีราคาให้ดูฟรีมีเลทมีเนื้อตัวมีน้ำหนักก่อนชกนะครับมีเลทก่อนชกนะครับก็ย้ำว่าดูฟรีนะครับแอดอยากเข้ากลุ่มแอดไลน์มาได้เลย แอท พี เค สองสี่ นะครับ หากท่านใดสนใจสมัครมวยหู วี พี โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สอง เก้า สี่ ทั้ง เก้า สี่ สาม เก้า นะครับมีทั้งมวยหูแล้วก็ลายเสียงนะครับสำหรับมวยรักมวยชอบวันนี้ก็มองไปคู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวไปคู่แรกเลยนะครับก็เป็นการชกกันระหว่างเจ้าเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับวันนี้ก็มาพบกับช ชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามพิกัดชกหนึ่งร้อยหกต่อหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับเป็นทางด้านเจ้าเพชรมงคลต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้กับเจ้าชยพลนะครับคู่นี้ผมก็มองไปทางด้านเจ้าเพชรมงคลนะครับเจ้าเพชรมงคลนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดระยองนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับก็เป็นมวยซ้ายประเภทว่าซ้ายจัดจ้านจังหวะฝีมือดีนะครับวงในก็เข่าในเหนียวแน่นนะครับอาวุธมวยรวดเร็วนะครับวันนี้ก็เด็กซ้อมดีซ้อมเยี่ยมนะครับมีหน้าเสือตัวเงินดันสู้ดันเล่นนะครับสำหรับเจ้าเพชร เจ้าเพชรมงคลนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับก็มองไปคู่เอกในรายการนะครับก็เป็นการชกกันระหว่างเจ้าแสนสนเอราวัณนะครับวันนี้ก็มาพบกับสามารถปิ่นสินชัยนะครับพิกัดชกเนี่ยก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เจ้าแสนสนนั้นมาชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ลดไปจุดแปดส่วนสามารถมาชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ ลดไปจุดสี่คู่นี้ผมก็มองไปทางด้านเจ้าเพชรสามารถปิ่นสินชัยนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายปิ่นสินชัยนะครับก็เป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักเสียบดักแทงหลักเหลี่ยมเชิงดีมีหมัดมีศอกสวนแรงนะครับอาวุธมวยดูเลือดเร็วแล้วเด็กไฟนี้ตั้งใจซ้อมนะครับซ้อมดีซ้อมเยี่ยมนะครับวันนี้ดูน่าเล่นมากๆนะครับสำหรับเจ้าสามารถปิ่นสินชัยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกับโกชายมวยตู้นะครับอย่าลืมนะครับเข้ากลุ่มพักยกอย่าลืมแอดไลน์มาได้เลย แอท พี เค สองสี่ ขอบพระคุณครับ